แม่บอกให้ระวังที่พื้นนี่ของสกปรกตัวอะไรไม่รู้มาทําไว้อุ้ยระวังค่ะแล้วแม่ก็บอกลุงให้ระวัง ลุงเลยช่วยเตือนป้าขอบบคคุณครัพี่ระวังนะคะแล้วป้าก็ช่วยเตือนกันต่อให้ทุกคนระวังแม่เคยบอกว่าเราเป็นคนไทยมีน้ำใจช่วยกันเตือนช่วยกันระวังตัวอะไรนยเมื่อกี้เหยียดอะไรนั่น เด็กวัดก็ไม่มาทำความสะอาดคนม,มาไหว้พระท่านไหม แต่ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยคนที่คอยเตือนกันคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันคนที่คอยตำหนิกันแต่เราขาดแค่คนเดียวคนที่ลุกขึ้นมาทำบางทีการทำนอกเหนือหน้าที่ก็อ,อาจเป็นหนึ่งหน้าที่ของเราทุกคน